ต้องลองกันสักหน่อย
บ่ม บ่มบ่มก็คือการบ่มเพาะบ่มอะไรครับคือแบบการหมักการดองเนาะ
อ๋อครับ
โคโคก็คือถ้าเป็นภาษาเหนือคือโคก็คือสมมติว่าอย่างในพงหญ้าพงอะไรเงี้ยเป็นโค
อ๋อครับครับ
คือวิสกี้บ่มในพงหญ้าที่อัดแน่นด้วยโห ไม่อยากบอกแล้วขอชิมเองแล้วกัน
อ๋อตะกี้เห็นนายเขาบอกว่าคืนนี้มีโอท็อปด้วยผมรู้แล้วว่าครับโอท็อปคืออะไร อ๋อนี่คือมาจากพื้นบ้านเลย
ครับ
นะครับ
ภาษากลางก็วิสกี้บ่มโค
วิสกี้อ๋อครับ คืนนี้ต้องลองกันหน่อยนะครับแหมมาถึงนี่แล้วนะครับลำปางนี่ เขาบอกว่าหมักเรื่องพวกนี้นี่รสชาติดีเยี่ยมเลยครับ เพราะว่า
มีหลายสูตรนะครับมีหลายสูตรครับมีหลายสูตร
ครับ วันนี้มีมากี่สูตรครับเดี๋ยวผมลองทุกสูตรเลย
ที่ ที่ถามเมื่อกี้น่าจะสี่สูตรแล้วแต่
สี่สูตรแล้วใช่ไหมครับ ก็ดีนะครับแหมนี่นานๆมาที่ขึ้นมาทางเหนือนะครับก็จะมา ได้ชิมนะครับอาหารทางเหนือนะครับ แล้วก็ กิจกรรมนะครับของทางภาคเหนือนะครับเรื่องอาหารเรื่องการเป็นอยู่เรื่อง อะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าที่นี่นี่ มีแต่ คนต้อนรับดีนะครับไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับนะครับเพราะว่าเรามาทำกิจกรรมให้กับน้องๆให้กับโรงเรียนนะครับก็จะ นี่นะครับนักฟุตบอลนะครับ ของทีมเกาะคานะครับ แล้วไม่เห็นลงเลยอ่ะเบอร์19ติดทีมชาติปะเนี่ย ไม่ติดเหรออ๋อ ติดอบต. <laughs> นึกว่าเป็นทีมชาติ ทีมชาติไทย ฟุตบอลหญิง โอ้โหลูกนี้โยนขึ้นมานะครับแม่ลูกนี้สับขึ้นไปแล้ว ลูกนี้ เข้ามาถึงเบอร์38ในไข่จะกระชากหนี ลูกนี้ให้ออกมาถึงพี่น้อง พี่น้องพลิกบอลขึ้นมา ออกไปทางด้านขวา ออกมาถึงพี่บี้ กิจพลดวงประทีป พี่น้องดึงบอลไว้ลูกนี้จะกลับมาถึงพี่บี้ออกไปทางด้านแบ็คขวา ไนลิน ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาออกกำลังกายกัน วีพีกอคาพาบอลขึ้นมา โดนลูกนี้ตัดบอลเข้าไปทางแดนกลางแม่ไปถึง ไปโดนเซนเตอร์นะครับให้ออกมาทางเบอร์ไป19กิจพลดวงประทีปแทงบอลขึ้นมาให้กับพี่น้อง แต่น้องก็ให้ออกไปทางด้านขวา โหกับแก้มมาเป็นกล่องเลยนะครับโอ้โห ข้าวเกรียบถุงใหญ่นะครับคืนนี้กินกัน ก็ต้องขอขอบคุณครูปุ๋มนะครับ ครูปุ่มนะครับที่นำอาหารข้าวเกรียบมามอบให้นะครับ ก็นี่นะครับเป็นน้ำใจของคนภาคเหนือนะครับที่แบบ มีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับเพราะว่าเราถือว่าพี่น้องกันนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เข้าไป ในกรุงเทพนะครับก็จะเชิญไปเตะฟุตบอลนะครับที่สนาม ของ โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ ของท่านรองแขกนะครับก็ยินดีนะครับติดต่อได้เลยนะครับ โรงเรียนนายร้อยสัมพานนะครับ แม่ลูกนี้แทงสวยนะครับพี่น้องออกมาได้ทางเบอร์3อ้าวตัวนั้นไม่อยู่ไอ้ตัวนั้นไม่เกี่ยวนั่นนะ ลูกนี้ วีพีกอคา ได้ออกมาทางแดนกลางแทงออกไปทางด้านซ้ายลูกนี้ พลิกบอลขึ้นมาโดนกอกลางทะลุขึ้นมาลูกนี้แหมโดนยืนดักเอาไว้ได้ขอบคุณมากครับโอ้โหมา ได้มาถึงเบอร์21เบอร์21แทงออกต่อไปทางเบอร์38เบอร์38ได้บอล ไหนใครจะกระชากหนีมาเนี่ยโดนวีพีก่อคานไม่ให้ไปนะครับเพราะว่าทางหมดลูกนี้โยนขึ้นมาโอ้โห ลูกนี้ออกหลังไปนะครับ อร่อยมากเลยครับข้าวเกรียบ มีครับ วีพีเกาะคาได้บอลขึ้นมาใหม่ลูกนี้แทงบอลมาทางเบอร์37โอ้โหปี๊ดไปเลยนะครับนี่ลูกนี้นี่ เบอร์37ยังได้บอลโยนเข้ามาลูกนี้ยังติดเซนเตอร์โอ้โห แม่แกมาทันพอดีนะครับแม่นี่ นายลินนะครับ ลูกนี้นี่แกมา โฉบมาสกัดออกไปได้นะครับ นี่ครับคือบรรยากาศของที่ สนาม อบจ.ลำปางนะครับนี่ เริ่มอากาศเริ่มเย็นนิดๆแล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้นี่ ทางทีมงานบอกว่าคืนนี้หนาวแน่นะครับเพราะว่า อากาศเย็นมาหลายวันนะครับที่ลำปางนี่ มีฝนตกด้วยอ้าวลูกนี้ ไปยังไงครับแม่ผู้รักษาประตูอาจจะมองไม่เห็นนะมันตรง มัน ผู้กองเลิศนะครับแม่ โยนเข้ามาหรือจะยิงเข้ามาแต่ว่าผู้รักษาประตูอาจจะมืดนะตรงนั้นเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ก็นำขึ้นไปแล้วนะครับเป็น1-0นะครับ VP เกาะคา
เมื่อกี้ไม่ได้ดูครับเมื่อกี้ผู้กองเลิศยิงเข้ากะ เมื่อกี้หมายเลข87ปกตินี่ขนาดไม่มีลูกผู้รักษาประตูเนาะ
ครับ
เลี้ยงไปแล้วเตะแบบลุยสุดแรงชนคานไม่เข้า
อันนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เข้าข้อพอดีนะครับ แล้วเป็นจังหวะที่แบบว่าเข้า
โอ้โห ไม่น่าเชื่อตีไทย
มุมแคบพอดีนะครับผู้รักษาประตูก็อาจจะไปไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องเป็นประตูนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับ นะครับ ก็ทางขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับทางโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางนะครับ ก็ ขอเรียนเชิญนะครับขอเชิญ ทีมฟุตบอลนะครับที่ร่วมทำการแข่งขันนะครับ ด้วยทางโรงเรียนนะครับของเมืองลำปางธงชัยศึกษานะครับจะจัดการแข่งขันฟุตบอล7คน นะครับโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางธงชัยศึกษานะครับบ้านวังหม้อนะครับครับครั้งที่2ระหว่างวันที่6ถึง21มกรา นะครับ2567ณสนามโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางนะครับ ตำบล ต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง คือวัตถุประสงค์นะครับของการจัดฟุตบอลในครั้งนี้ก็เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและพัฒนาการจัดการศึกษา ของทางโรงเรียนนะครับ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเล่นกีฬาภายในชุมชนนะครับ และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนผู้เข้าร่วมแข่งขันหน่วยงานหรือองค์การต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับถ้า ทีมใดสนใจนะครับก็มาสมัครได้นะครับเป็นฟุตบอล7คนนะครับ ไม่มีเงินรางวัลนะครับแต่ว่ามีถ้วย นะครับมีถ้วยให้นะครับเพราะว่าเป็นฟุตบอล การกุศลนะครับระหว่างวันที่6ถึง21มกรานะครับ นะโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางนะครับธงชัยศึกษานะครับ ตรงนี้ก็ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับโรงเรียนอนุบาลนะครับลำปางนะครับก็ ท่านสุรชัยกิมาคมนะครับก็ขอแสดงความนับถือมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็เรียนเชิญนะครับถ้าทีมใดสนใจเข้าสมัครได้เลยนะครับ ฟุตบอล7คนนะครับการกุศล ก็ลงได้เลยครับลงได้เลย เชิญครับนี่นะครับเป็นนักฟุตบอล ทีมชาติหญิงนะครับนี่ลงมาแล้วนะครับของเมืองลำปางก็เชิญครับเชิญครับเปลี่ยนใครครับเปลี่ยนใคร เอาเปลี่ยนใครออกเชิญเลยครับเปลี่ยนออกมาเลยออกมาเลยโอ้ยเอาเบอร์19นะครับ เหลียงดูน้องด้วยนะอย่าไปเตะน้องนะเบอร์19อ่ะ ดูด้วยนะ ดูหน่อยนะอย่าไปเตะน้องเขาล่ะ ดูทักษะน้องนะครับนี่นะน้องก็เป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าอาจจะมีทักษะฟุตบอลสูงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ของ VP เกาะคานะครับ <laughs> มีคนกระซิบมาแล้วนะครับ อ๋อน้องก็เป็นผู้ชายครับลืมไปเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโกรธผม ทีมงานเขาบอกผมมานะ มาดูบอลกันต่อนะครับแม่ VP เกาะคาลูกนี้ ไม่มีธงเลยครับไม่มีธงเลยครับลูกนี้นี่ เป็นลูกออกหลัง
ถ้าหมดแรงออกไป หลังเหนื่อยตาย เปลี่ยนแดนบ้างเปลี่ยนฝั่งให้บ้าง ให้เลยทั้งนั้นอ่ะ บอลเสียหมด
VP เพื่อนรองแขกได้อยู่ทางกิจพลให้ออกมาทางเบอร์52แทงบอลมาลูกนี้มาถึงเบอร์38ในไข่ลูกนี้ชิปบอลก็เป็นประตู ตีเสมอขึ้นมาแล้วนะครับเป็น1-1ลูกนี้ให้มาสวยนะครับลูกนี้นี่ถือว่าให้ดีเลยนะครับเป็นจังหวะที่ได้เล่น นะครับ VIP เกาะคานะครับก็มาเริ่มเล่นกันใหม่นะครับแหมขึ้น
ขอแจ้งประกาศครับรู้สึกว่าด้านหลังเต็นท์จะ อดอะไรไม่รู้แก้วเล็กก็ยังใช้อยู่ที่จริงแก้วใหญ่มีฮะยังไม่ได้เปิดเนาะแก้วใหญ่อยู่ไหมครับแก้วเล็กก็ยังใช้อยู่เนาะ แก้วใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าจะใส่แก้วใส่อะไรเนาะ แก้วน้อยก็เอาอยู่เอะ เอ้ยเนาะเก็บแต่ เอาละเริ่มเปิด
แม่ลูกนี้ให้ออกมานะครับ ออกไปทางด้านขวาอีกแล้วนะครับนี่ แทงออกมาทางเบอร์52ลูกนี้โยนตัดออกมามาถึงกิจพลแทงออกมาลูกนี้ยัง ได้อยู่ทางเบอร์32ยังพลิกบอลหนีลูกนี้โอ้โหโดนตัดบอลออกไปทางเกาะคา มาโอ้โหตัดบอลไม่ได้นะครับเกาะคาพาบอลขึ้นมาแล้วลูกนี้แทงบอลหนีขึ้นมาเอาแล้วครับนี่เลยครับที่ลงมาใหม่ระวังนะครับน้องน้องระวังระวังเฮ้ เอาโอ้โห ไม่ได้เกิด น้องจะดังซะหน่อย น้องลินทำไมไปตัดออกล่ะ ให้น้องเขาดังหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ย แม่ น้องจลินทำไมไม่ปล่อยให้น้องเขายิงซะหน่อย แม่ น้องเขาจะดังแล้ว แม่ นี่ตัวที่เด็ดของทีมเกาะคาเลยนะครับนี่ปล่อยลงมานี่ แกเห็นโล่งๆแล้วกี้แกยิงแล้วเข้าไปแล้วแต่ว่าแม่ ในลินมาตัดบอลทิ้งไปได้นะครับแม่ก็ยังไม่ได้เป็นประตูนะครับ โยนมาลูกนี้ก็ยังติดอยู่ทีมวีพีเพื่อนรองแขก ลูกนี้ให้ออกมาทางเบอร์38ลูกนี้ได้บอล ไหนไข่กระชากบอลหนีออกไปให้ออกไปทางเบอร์57 52เอามาถึงในแจ็ค แทงบอลออกมาถึงในไข่จะพลิกบอลหนีออกมา ไว้ออกมาถึงอาจารย์น้อง น้องก็ออกมาทางด้านซ้าย ให้พี่โก้เลยแหมพี่โก้เอาให้ออกคืนออกมา พี่น้องย้ายออกไปลูกนี้ไม่มีธงเหมือนกันนะครับ โอ้โหลูกนี้แกตัดสินใจยิงนะครับแต่ว่าแม่ อาจารย์เล่นนะครับ วีพีก่อขาพาบอลขึ้นมาใหม่ทางเบอร์7ลูกนี้แทงบอลออกไปทางเบอร์37ลูกนี้ดังด้านขวา ส่งสัญญาณนะครับแม่ว่าจะโยนนะครับแต่ไม่โยนนะครับหักบอลออกมา ให้ลายสองลูกนี้ยิง โอ้ยลูกนี้ชนคานนะครับโอ้ยมงเสริมเฮ้ยไม่ได้เกิดอีกแล้ว โอ้โหพี่โป้ไปทำน้องอีกแล้ว พี่โป้ไปเซฟทำไมน้องจะเกิด โอ้ยสงสัยจะไม่ได้เกิดแล้ววันนี้สองลูกแล้วเนี่ย อ๋อพี่โป้บอกยอมน้องไม่ได้ถ้าน้องยิงเสียฟอร์มไม่ได้ พี่โป้นี่ เอาแล้วครับหลุดขึ้นมาทาง VP เพื่อนรองแขกลูกนี้ย้ายบอลขึ้นมาหลุดไปแล้วนะครับเบอร์21เบอร์21ถึงก่อนโอ้โหโดนสไลด์บอลลูกนี้ เป็นไงครับผู้ตัดสินไม่ให้นะครับลูกนี้ถือว่าสไลด์โดนบอลนะครับแหมก็เล่นบอลกันไปนะครับต่อ ยังได้บอลอยู่ทางเพื่อนรองแขก เพื่อนรองแขกยังดึงบอลเอาไว้ได้นะครับนี่เบอร์52ลูกนี้ ลูกนี้เล่นบอลใกล้ไปนิดนึงนะครับแกจะทำเบิร์1-2แล้วครับ มาถึง อาเฮียเหลียงนะครับ อาเฮียเหลียงครับ อย่าให้ไขว้เขวนะครับ เดี๋ยวมันด่าผม อาเฮียหลีไม่ได้ครับ ต้องอาเฮียเหลียงอย่างเดียวครับ วีพีเกาะคาได้ บอลขึ้นมาทางด้านซ้าย แทงออกมาทางแดนกลางลูกนี้แทงบอลออกไปทางแดนกลางมาถึงเบอร์19อีกแล้วนะแหม่ ยัง โดนเซนเตอร์ของทีม VP เพื่อนรองแขกตัดบอลเอาไว้
เดินไปก่อนเดินไปก่อนคนเดียวเดินไปก่อนดึงเวลาไป ลิงยื่นไปดิ
ย้ายบอลออกมาทางด้านขวา VP เพื่อนรองแขก มีวิ่งสวนขึ้นไปนะครับแต่ว่า อาจารย์เลศยังพลิกบอลหนีขึ้นมา กลับมาทางเซนเตอร์ ลูกนี้ จะออกไปทาง ย้ายออกมาทางเบอร์10ให้อาจารย์น้องโยขึ้นมาลูกนี้ไม่หลุดแม่ติด VP เกาะคาเกาะเพื่อเกาะคายังได้บอลอยู่ทางแดนกลาง ลูกนี้โยนชิปขึ้นมาไม่มีใครนะลูกนี้แรงไปนะครับ แต่ว่ายังมีตามขึ้นไปนะครับนี่
เดิน
มาถึง โอ้โหโดนเซฟอีกแล้วนะครับนี่ โอ้โห นี่นอนเซฟเลยนะครับจุกจุก จุก แม่นี่นะครับ ท่านเลขาบีนะครับลูกนี้ล้ม เซฟไว้ได้นะครับ เกือบจะโดนอีกแล้วนะครับแต่ว่า อาจารย์พลครับ
เดิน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  ได้เองการเล่นมีใครการเล่นการเล่นเดินเดิน ตายมาตายตายมา ตายกลางตายตายกลางเขาไปเยอะแซงครับแซงขวาซ้ายเลยแซงขวาซ้ายเลย
ลูกนี้ยังเบียดบังกันอยู่นะครับ
ไม่มีใครบังเลยนะ
วีพีเกาะขาได้บอลขึ้นมาแทงลูกนี้มาถึงผู้รักษาประตูนะครับแม่ อาจารย์โป้ยนะครับมาให้บอลออกมาพลิกบอลขึ้นมาเดินในไข่ ยังมองหาเพื่อนอยู่ลูกนี้ไม่มีใครนะครับถ้าให้แบบนี้นะครับก็ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลานะครับก็เป็นคู่สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะฟุตบอล VIP นะครับเกาะคา VIP เพื่อนรองแขกนะครับก็จับมือขอโทษกันนะครับ หนังนี้เบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะครับเพราะว่าเป็นฟุตบอล VIP กันแล้วนะครับ ก็มีเดี๋ยว อีกสักครู่นะครับก็ มาพบกันใหม่นะครับตอนนี้ได้ ให้นักกีฬาได้อาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวมาพบปะสังสรรค์กันนะครับ ตะกี้เกือบได้แล้วนะ2 ประตูเลยนะแต่โดนปฏิเสธออกมาเนี่ยโอ้โห เกือบจะได้แล้ว แหม พี่เขาแกล้งใช่ไหม
ชมรมฟุตบอล
นี่ ตะกี้นะพี่เป็นประตูนะพี่ปล่อยเลย อ๋อ